สวัสดีค่ะ อันนี้คือกิจกรรมของเราตอนเช้าเนาะ เราไปไหนกันนะคะ
โรงเรียน
โรงเรียนค่ะ แล้วก็
แม่ถงนี่กะลา
แม่แอนก็ทำอาหารที่โรงเรียนด้วยค่ะ
เอาธงนี่
ตามมานะคะ ตามพวกเรามาเลยค่ะ ถ่ายไปเลย ถ่ายไป
แม่ เดี๋ยวก็ต้องสลับด้วย เดี๋ยวมือโกน
มือโกนคือมือเมื่อยนะคะ ต้องบอก
ไปกันเลย
เพื่อนด้วย ก็ตอนเช้าก็พวกเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเดินไปกันอย่างนี้ทุกเช้าเลยนะคะ
แดงใหญ่โอ้ยใหญ่อะ
ก็มาถามเจ้าในละแม่ให้ถามนะ คือตอนเช้าน้องๆก็จะไปโรงเรียนปกติทุกวันนะคะ แล้วพี่ก็ทำอาหารที่โรงเรียนค่ะ เป็นแม่ครัวนะคะ
ติดเลย เอาติดละ
ไปแล้วก็เดินไปกันต่อ ถนนก็จะเป็นลูกรังอย่างนี้นะคะ ฝนตก
ขันยิบหนู
ไปต่อยิบ
เด้ เออ
ไปกันต่อเลยค่ะ
เราเปลี่ยนตากล้องนะคะ
ไปก็
ไม่ปิดค่ะ ว่าก็มายีบห้องนะ ถ้าถึงป้าเห็น
ถึงแล้วให้ไอ้กดยิบนะ
เออ
บ้านเราอากาศดีมากเลยเนาะ น้องพาเนาะ
ค่ะ
ตอนเช้าอากาศเย็นสบายนะคะ อันนี้ก็คือทางเดินไปโรงเรียน ในหมู่บ้านก็จะมีประมาณนี้ค่ะ น้องมา บางคลิปอาจจะมีเหมือนคำพูดที่แบบไม่ค่อยสุภาพสำหรับภาษาไทยนะคะ แต่ว่าภาษาไตของเราเนี่ยก็จะเป็นคำพูดที่แบบปกตินะคะทุกคน เหมือนวันนั้นที่เราพูดติดไปคำนึงอะที่เราลงเดินไปนั่นน่ะ ก็คือ
เออวะ
ไง และมันเป็นคำที่แบบ มันไม่ค่อยสุภาพ
แม่แอนจับเริ่ม
นี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมศูนย์อนามัยของ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ อันนี้น้องแตงสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ ก็น้องๆแวะซื้อขนมนะคะ เราก็มาชมโรงเรียนนิดหนึ่งอันนี้ก็เป็นวัดของหมู่บ้านนะคะทุกคน
เพื่อนผมกำลังมา
อันนี้ก็พามาชมอากาศในตอนเช้า มาแตงเร็ว จะเล่นน้ำน้องแตงโรงเรียนก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะก็โรงเรียนบ้านนาประแปกนะคะ โรงเรียนก็เวลาฝนตกก็จะแฉะหน่อยนะคะทุกคน น้ำขังด้วยค่ะ ก็สงสารน้องๆที่เวลามาโรงเรียนก็ต้อง นี่คือวัดในหมู่บ้านนะคะถ้าใครได้ผ่านมาเที่ยวรักไทยปางอุ๋ง ก็แวะมาทำบุญที่วัดในหมู่บ้านได้นะคะ ข้างในวัดก็สวยทีเดียวค่ะ จะเป็นโรงเรียนห้องเรียนนะคะ แล้วก็เป็นที่พักคุณครูด้วย ทุกวันเลยค่ะบรรยากาศก็ใช้ได้นะคะ ที่ถ้ามองเข้าไปในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ เช้ามาก็จะเดินมากับน้องๆทุกเช้าเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะโรงเรียน
แม่อันนี้น้ำท่วม
ใช่ค่ะโรงอาหารนะคะ ที่มาทำอาหารทุกวัน เหนื่อยค่ะ เดินไกลเลย เดินจากในหมู่บ้านนู้นนะคะ มาทุกเช้าเลยนะคะ นี่คือวิวในหมู่บ้านค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องรีบไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวจะโดน พี่เขาว่าให้นะคะ ค่ะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น กองผักนะคะที่พี่ มาทำอาหารทุกวันนะคะ ก็เมนูแต่ละวันก็จะสลับกันไป ซึ่งวันนี้ก็จะทำข้าวซอยค่ะทุกคน เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาคอยติดตามกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นข้าวซอยนะคะ ใช่ไหมคะน้อง ค่ะ เส้นข้าวซอยที่เราจะทำข้าวซอยกันในวันนี้นะคะ เยอะเลย กี่กิโลคะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เตรียมเครื่องอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในห้องครัวนะคะ ห้องครัวโรงเรียน นี่ก็ต้มน้ำอยู่นะคะ ต้มน้ำสำหรับลวก ตัวนี้อันนี้คือ
ยังไปลูกไหน
แม่ครัวของเรานะคะ ข้างนอกก็จะประมาณนี้ค่ะ มาทักทายหน่อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย ข้าวซอยเราก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เห็นไหมเนี่ย ใครอยากลอง อยากกินสั่งได้นะคะ กิโลกัน นะ นี่นะคะ เส้นจะแบบนี้ เวลาแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะแบบนี้นะคะ เส้นเหนียวนุ่มค่ะ หอมอร่อย นะคะ ค่ะ เดี๋ยวข้าวซอยจะเป็นยังไงคอยติดตามนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมาดูนะคะ แม่แอนกำลังลวกเส้นข้าวซอยนะคะ มาอยู่ร่วมกันแล้วนั่นแหละ อะไร
ว่าอย่าซุ้มไก่
นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นข้าวซอยใส่แว่นเจ้ามา นะคะทุกคน
แล้วก็
ไปถอย
วันนี้ทำข้าวซอยให้น้องๆกินนะคะ
สต็อป
นี่ก็เหลืออีกหนึ่งกะละมังนะคะ
ถ่ายทุกคนเลยมาถ่ายให้เห็นทุกคนเลยถ่ายภาพรวมเลย
นี่คือผู้ช่วย
ต้าไก่ต้าไก่ตัวแหละ
นี่คือเครื่องปรุงสำหรับข้าวซอยวันนี้นะคะ
ว่า
นี่ พี่เขาก็กำลัง ขาดตะไคร้น้ำนะคะ
ใช่ได้ตะไคร้
ตะไคร่น้ำ นี่คือวิธีการตักนะคะ
นี่วิธีการตักเอาตักใส่แล้วก็ยกวางตรงนี้ เอาช่วยยก
นี่เรา
เอาไอ้วิโก้มาหาแม่เจ้าคนนึง
วันนี้วันอังคารเป็นอาหารพิเศษนะคะ
ตักได้ต้อง ไม่เคยทำนะคะครั้งแรกค่ะ เตรียมสองหม้อเลยนะลูกนึง ดูสิคะทุกคนว่างานหนักแค่ไหนเนี่ย
ควันขโมง
ไอ้ไหม ค่ะ มายกขึ้นมา ไอแอนเอาก้นเธอหนี อยู่ทางนู้น
เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะนี้นะคะพอ ลวกเข้าเส้นเสร็จแล้วก็เอามาล้างนะคะแล้วจะได้ประมาณนี้ หลายตะกร้าเลยนะคะเพราะว่านักเรียนเยอะค่ะ นักเรียนประมาณ200กว่าคนนะคะ ก็จะมีเวรน้องๆมาช่วยนะคะบางครั้งบางวัน แต่อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงต่อก็เดี๋ยวมาคอยติดตามกันนะคะ นี่แม่ครัวคนสวยของเรานะคะ แม่แก้วค่ะ แม่แก้วมองหน่อย <laughs> แม่แก้วทำเป็นทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะตอนนี้มาดูนะคะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะน้ำข้าวซอยนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะหม้อใหญ่มากค่ะ สำหรับน้องๆ200กว่าคนนะคะ เดี๋ยวจะคนให้ดู น่ากินไหมคะทุกคน นะคะเข้มข้นค่ะหวานมัน อร่อยนะคะมากินด้วยกันนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะข้าวซอยไก่นะคะ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องมาชิมดูนะคะ เติมน้ำตาลนิดนึงค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหม้อข้าวซอยที่ลวกไว้ ก็จะประมาณนี้นะคะ2หม้อ แล้วก็ นี่ก็จะเตรียมไว้ให้น้องอนุบาลนะคะก็จะใส่ถ้วยไว้แบบนี้แล้วก็คลุมด้วยผ้าขาวบางนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น น้ำข้าวซอยถ้าน้องอนุบาลก็พิถีพิถันนิดนึงค่ะ ค่ะก็มีประมาณนี้นะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เก็บผักนะคะ นี่ก็จะเป็นผักที่สำหรับเตรียมไว้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะมีเมนูผัดผักรวมนะคะ แต่ละวันก็จะสับเปลี่ยนกันไป ไม่ได้ซ้ำกันค่ะค่ะตอนนี้เป็นช่วงที่น้องอนุบาลมาพักเที่ยงนะคะ
ต้องข้าวทุกจานพร้อมกัน
Good morning teacher. <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ